สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะโน้ตบุ๊ก Acer E หนึ่ง สี่สามศูนย์ จี ครับ ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้ก็เลื่อนตรงนี้นะครับ ทางซ้ายก็ดันดึงออก แล้วถอดน็อตทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับ ต้อง สติ๊กเกอร์ออกก็ได้ครับ แล้วก็มีน็อตอยู่ใต้นี้ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ที่แกะสติ๊กเกอร์เห็นว่ามีน็อตอยู่นะครับ น้องตัว ดี วี ดี นะครับ ก็ทำการจิ้มนะครับ หาเข็มมาจิ้ม นะครับ แล้วก็ดึง ดี วี ดี ออก นั้นแล้วก็ทำการ แงะนะครับ ครับผมแงะมาแล้วก็ระวังนะครับอย่าเพิ่งรีบแกะออกมาเพราะว่าตรงนี้จะมี สายนะครับเราก็ต้องทำการปลดสายก่อนนะครับ มีสายทัชเพจกับสายคีย์บอร์ดนะครับ น็อตตรงนี้จะมีอีกสองตัวนะครับอยู่ข้างใต้ อันนี้ดูไม่หมดนะครับ ก็ต้องออกด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะแกะไม่ได้ มีน็อตใต้แบตอยู่สองตัวนะครับตัวเล็กๆ จากนั้นก็ทำการยกขึ้นนะครับง่ายๆ จากนั้นนะครับก็ ถอดฮาร์ดดิสก์ครับตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ กับ ยู เอส บี นะครับ งัดขึ้น สายลำโพงครับ Wi-Fi ครับตรงนี้ นั้นก็ถอดน็อตนะครับ น็อตเมนบอร์ด มีหนึ่งตัวตรงนี้นะครับยกดู มันมีต่อไหมนะครับ อ่าไม่มีตัวเดียว นั้นตัวจอนะครับจะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ ก็ดึงสติ๊กเกอร์ก่อน นะครับ <coughs> ยกสายขึ้นนะครับ นิดนึงก็ออก ยกขึ้นครับตรงนี้เป็นตัวที่ชาร์จนะครับดึงออกเลย แล้วค่อยขยับเบาๆ ตรงนี้เป็นสายฮาร์ดดิสก์นะครับ ดึงออกเลย ก็เป็นเรียบร้อยครับ วิธีการแกะ Acer Aspire อี วัน ขีดสี่สามศูนย์ จี ครับ